งานศพวันนี้ทำไมไม่เห็นพระชายาตัวเลย
กราบทูลฝ่าบาทบอกว่าปวดหัวพะยะค่ะไม่อาจเข้าวัง เออ แต่ว่า
มีอะไรก็พูดอย่ามัวอ้ำอึ้ง
เออพะยะค่ะ ในจวนลือกันว่าเมื่อคืนพระชายาตวนร่วมห้องกับท่านอ๋องเริงรักร่วมเตียงอลหม่านทั้งคืน เออเออ เป็นเหตุให้พระชายาตื่นไม่ไหวหลับจนถึงเที่ยงวัน โปรดระงับโทสะกระหม่อมปากมากสมควรตาย
เหตุใดวันนี้เจ้าไม่ปลุกข้า
ข้าเห็นเจ้าหลับลึกจึงไม่อยากปลุก
เช่นนั้น นี่เจ้า แต่เจ้าก็ไม่ควรไปร่วมงานศพของหวังฮองเฮาคนเดียวถ้าหากเขาตำหนิขึ้นมาล่ะ
นี่เจ้า ห่วงข้าหรือ
ข้าเปล่าซะหน่อยเออแค่เมื่อคืนข้าไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ควรพูดใช่หรือไม่
เรื่องไหนควรพูด เรื่องไหนไม่ควรพูดหรือ
เออเออเซียวเช่อจริงจังหน่อย
ข้าหลับจนฟ้าสาง ไม่ได้ยินอะไรเลย
แค่ตื่นตูมไป ข้าคงคิดมากไปเอง อืม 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 พระองค์ทำหม่อมฉันเจ็บนะเพคะ อืม อืม
เจียงจิหลี
ฝ่าบาททรงเป็นอะไรหรือฝ่าบาท
ใครเข้ามา ไปซะ
พระชายาจดหมายของท่าน
อืม ไปเถอะ
เจ้าค่ะ
ขอให้พระชายาหากล่องผ้าให้เจอแล้วเข้าวังพบฝ่าบาท
จางกงกงแน่หรือ
แน่ขอรับตอนนี้ให้เขารออยู่ที่จุดพักม้า จางกงกงบอกว่าอยากพบท่าน
คารวะท่านอ๋อง
รอข้ากลับมา กลิ่นนี้
ขอบคุณตวนอ๋องมากที่ช่วยชีวิต
ลุกขึ้นก่อน
เออ
เชิญนะ
คาดไม่ถึงว่าบ่าวจะรอดชีวิตมาพบท่าน
หมายความเช่นไร
บ่าว ไปเฝ้าสุสานอดีตฮ่องเต้มีแต่คนคิดจะเอาชีวิตบ่าว ต้องซ่อนตัวถึงเจ็ดปี ตอนนี้บ่าวอายุมากแล้วอยู่ได้อีกไม่นานจึงอยากเสี่ยงชีวิตมาพบท่านอ๋องสักครา
ใครกันใจกล้าเช่นนี้ ไล่ฆ่าหัวหน้าขันที
คือฝ่าบาทองค์ปัจจุบัน
เสด็จพี่หรือ
ตวนอ๋องอาจจะไม่ทราบ ครั้นอดีตฮ่องเต้ประชวรให้ราชครูหวังและราชเลขาเจียงร่างพระราชโองการ บ่าวฝนหมึกให้อดีตฮ่องเต้ ได้ยินกับหูว่าจะยกบัลลังก์ให้กับท่านอ๋องแต่ใครเล่าจะคิดว่าสุดท้ายเซียวโม่กลับได้ครองราชย์บ่าวเดาว่าที่ฝ่าบาทไล่ล่าบ่าวก็เพื่อจะฆ่าบ่าวปิดปาก
ฝ่าบาท ฝ่าบาท
ได้ข่าวว่าเจ้ากับตวนอ๋องรักใคร่กันมาก อยากรู้นักว่าชายาเขาจะพิสมัยใครมากกว่า หลีเอ๋อ เจ้าเป็นของข้า กล่องภาพ หลีเอ๋อ เยี่ยมยอดมาก ไม่ได้เปิดดูใช่ไหม
หม่อมฉันอยากเปิดดูว่าคือสมบัติอะไร แต่ก็เปิดไม่ได้ ฝ่าบาทรู้หรือว่าข้างในคือสิ่งใด ฮะ
ของที่เราทำหายเมื่อวัยเยาว์เซียวเช่อเก็บไป คิดจะยึดเป็นของตน
เช่นนั้นตอนนี้ก็นับว่าได้คืนแล้ว
หลีเอ๋อ เรารู้สึกว่าชักไม่อยากยกเจ้าให้เซียวเช่อแล้ว เจ้าวางใจ รอจบพิธีศพฮองเฮา เราจะแต่งตั้งเจ้าเป็นฮองเฮา
เคลื่อนขบวนกลับวัง
หลีเอ๋อ เจ้าเป็นของข้า
เสี่ยวม่อง ข้าจะเผยท่าแท้ของเจ้าออกมา ให้คนได้เห็นจิตวิญญาณโสมมใต้เปลือกจอมปลอมของเจ้า
จะดื่มเยอะเช่นนี้
ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ข้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป
วางใจได้ รอโอกาสเป็นใจ ข้าช่วยเจ้าแก้แค้นแน่นอน
ฝ่าบาทกงซุนซูเปิดกล่องได้แล้ว
ผงกู่จู้เหยียน
นี่คือผงกู่จู้เหยียนที่แดนประจิมส่งมาให้คนในวังไม่ใช่หรือ
พวกสวะ ถ้าไม่เจอราชองค์การ ราชบัลลังก์ก็ไม่มีวันสงบ จับขันทีจางอินจงได้หรือยัง
พะยะค่ะ ฝ่าบาท จางกงกงรอดพ้นวิกฤตไปได้ทุกครั้งต้องมียอดฝีมือคอยช่วยเขาแน่พะยะค่ะ
ไม่ว่าใคร ผู้ที่กล้าต่อต้านเรา สังหารไม่ละเว้น
<laughs> โห สูงมาก <laughs> ลอยเลย
ตาเป่า
ออกไปแล้วไม่มีใครรู้ว่าต้าเป่าเข้ามา ตัวตนของเจ้า จะถูกสงสัยไม่ได้
พี่หญิงพี่หญิงมานี่เร็วมานี่เร็ว
ได้
ไอ้ท่าน
มา
โอ้
มาเร็ว นี่
พี่หญิง
แบบนี้
ลอยไปเลย
ตาเป่า มาเร็ว มาทางนี้
โอ้
ตาเป่ามาเร็ว มา ตาเป่าดูสิ ดูเร็ว เอ๊ะ
ได้แล้ว
ท่านอ๋อง พักไร้ปราณีเจอจางกงกงแล้ว
ไปทำธุระเถิดข้าไปส่งต้าเป่าเอง
ได้ ระวังด้วย
อืมอย่าห่วงเลย
จวนสกุลหวัง
ต้าเป่าจำคำพี่เอาไว้นะไม่ว่าใครถามห้ามบอกว่าวันนี้เจอพี่ที่จวนอ๋องได้ยินไหม
ต้าเป่าเข้าใจแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอพี่หญิงอีกหรือ
อืม <laughs> ไม่นานแล้วไปเถอะ
โอ้ ท่านอา ท่านอา
โธ่เด็กดื้อแสนซนฮะไปเล่นที่ไหนมาทั้งวัน
บนถนนคลึกคลื้นมากข้าไปกินถังหูลู่มา
<laughs> ไปเถอะไปไปกินข้าวกัน
ขอรับ
ท่านอาต้าเป่า อีกไม่นานเราจะได้เจอกัน
จากกงกงอยู่ที่นี่นานไม่ได้เรารีบไปก่อนไป
นี่ก็หลายวันแล้วเซียวโม่คงเปิดกล่องผ้านั้นได้แล้วต้องหาวิธีเข้าวังให้ได้
ใคร
ข้าเอง ข้าทำให้ อาจจะเจ็บอยู่บ้างเจ้าทนหน่อย
ไม่เป็นไร แผลแค่นี้ ข้าชินแล้ว
อืม อืม
อาการเจ้าสาหัส นึกว่าเจ้าจะเสียแขนไปซะแล้ว นึกไม่ถึงว่าจากการดูแลใส่ใจของข้าจะฟื้นตัวได้เร็ว ข้าอาจมีพรสวรรค์ในการรักษา วันหลังข้าจะไปเรียนกับหมอหลวง เผื่อได้เป็นหมอเลื่องชื่อแห่งยุคบ้าง เรียบร้อย ดูดิ
วันนี้ท่านอ๋องบาดเจ็บเพราะเหตุใด บาดแผลนี้ คล้ายกับเมื่อเจ็ดปีก่อนเลย ดู ดูหายยากทั้งคู่
แผลแบบนี้ เกิดจากอาวุธของพรรคไร้ปานี เจ็ดปีก่อน ข้าไปบรรเทาภัยที่วินนาน ได้ข่าวเสด็จพ่อประชวร ตอนเดินทางกลับเมืองหลวง ถูกพรรคไร้ปานีไล่ฆ่า บาดเจ็บสาหัส ถูกเจ้าช่วยไว้ พอกลับถึงวังหลวง เสี่ยวโม่ก็คุมทั้งวังไว้แล้ว พระพักตร์สุดท้ายของเสด็จพ่อ ก็ไม่ได้เห็น ที่คาดไม่ถึงคือ ได้พบเจ้าอีกครา ก็เป็นพี่สะใภ้ข้าแล้ว
ท่านอ๋องอาการหนัก ข้าจะไปต้มยามาให้
บัดซบ แค่ขันทีใกล้ลงโลงก็จับไม่ได้ พักไร้ปานีข้าได้ทุกคนไม่ใช่เหรอ
เออโปรดระงับโทสะรักษาพระวรกายครุฑที่ช่วยเก่งกาจปลิดชีพได้ในดาบเดียว ยามกระหม่อมไปถึงก็ไม่มีผู้ใดอยู่แล้ว แต่ในโรงเตี๊ยมมีรอยเลือดคนผู้นี้บาดเจ็บคงหนีไปได้ไม่ไกล แต่คน ที่รอดมาจากคมดาบพักไร้ปราณีได้ในเมืองหลวง มีเพียงตวนอ๋องผู้เดียว
รีบพาคนไปสืบที่จวนตวนอ๋องให้แน่ชัด
พะยะค่ะ